ตื่นตาด้วยแสงไฟ ตื่นใจด้วยแสงธรรม เจริญพรท่านอาจารย์ เจริญธรรมนักศึกษาทุกท่าน เช้านี้ได้ตื่นกันทุกคน ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีที่เรายังหายใจได้อยู่นะ บางคนหลับไปแล้ว เช้านี้ไม่ตื่นขึ้นมา ในวิทยาลัยยังไม่มีแต่ในประเทศไทยก็คงมีแหละใช่ไหมหลับไปแล้วก็ไม่ได้ตื่น ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้มา ศึกษาเรียนรู้ ทำคุณงามความดี สิ่งที่จะเหลือติดไว้กับเรานะ เมื่อเราตายไปแล้ว มีแต่เรื่องคุณงามความดีเท่านั้น นะ ทรัพย์สินเงินทองเอาตามไปไม่ได้ ชื่อเสียงเกียรติยศตามไปไม่ได้ ลูกเมียพ่อแม่เพื่อนฝูงที่รัก ที่ชนิดว่าพรากจากกันไม่ได้ ก็ตามไปไม่ได้ ถึงเวลามันก็ต้องพรากจากกัน เรามาคนเดียว เราก็ไปคนเดียว เรามาพร้อมกับ กรรมของเรา นะ เราก็ไปพร้อมกับกรรมของเรา เราอยู่ในโลกนี้เรามีโอกาสได้เจอผู้คน ได้สัมผัสผู้คนนะ สังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อนฝูง นะ มีทั้งคนดีคนไม่ดี คนรักคนไม่รัก นะ เรา มีการกระทำออกไป ซึ่งมันอาจจะเป็นทั้งกรรมดีกรรมชั่ว ถ้าไปทำกรรมชั่ว ก็ไปกระทบคนอื่นในทางที่ไม่ดี ก็เกิดวิบากไม่ดี เขาก็คงไม่ชอบ สิ่งที่เราจะได้รับเราเรียกว่าวิบาก คือผลของกรรมที่เราทำไป จะพูด จะกระทำออกไป ซึ่ง การพูดการกระทำมันมี สาเหตุมาจากจิตใจเป็นหลัก จิตเป็นใหญ่จิตเป็นประธาน จิตนำมาก่อน พอจิตเราเกิดอกุศลเราก็ต้องพูดในทางที่ ไม่ค่อยดีอะนะ อาจจะเป็นพูด ด่าว่าทำร้ายทำลาย หรือโกหกใส่ร้ายเป็นต้นนะ หรือถึงขั้นลงไม้ลงมือ เพราะว่าจิตเรามีอาฆาตพยาบาทมีโกรธ นำมาก่อน ถ้าถึงขั้นลงไม้ลงมือมันก็เบียดเบียนกันแล้ว ก็เป็นการผิดศีลข้อหนึ่งแล้ว ผิดศีลก็ด่างพร้อยเศร้าหมอง ถ้าถึงขั้น ทำร้ายกันถึงชีวิตก็เป็นปาณาติบาตแล้ว ทำให้ชีวิตเขาตกร่วงไป ทีนี้ มันไม่จบแค่นั้นที่ถ้าถึงขั้นไปฆ่ากันแล้วทำร้ายกันแล้ว เขาก็มีเพื่อนฝูง เขาก็มีพ่อแม่ งั้นคนพวกนี้จะเจ็บร้อนเจ็บแค้นแทนเขา ก็จะต้องมีการเอาคืนเนี่ยเขาคือวิผลของมัน ผลอันดับแรกที่เราเห็นคือใจเราอะทุกข์ร้อนขุ่นมัว นะ ไม่มีความสุขหรอก เกิดไปทำร้ายทำลายนี่เราก็ต้องระวังแล้ว เขาจะทำร้ายเราคืนไหม คนอื่นเห็นเราทำไม่ถูกเขาก็ไม่ชอบ เพื่อนฝูงเห็นเขาก็ไม่ชอบ ก็อาจจะไม่ได้พูดหรอกนะ แต่ทีนี้เราไปทำร้ายคนอื่นแต่สักวันหนึ่งเขาอาจจะมา เอาคืนเรา ก็ได้ หรือคนอื่นมามันมีข่าวเยอะเลยอย่างเงี้ยนะ รุ่นพี่ไปรังแกรุ่นน้องเนี่ยมสองเนี่ยไปรังแกมหนึ่งเนี่ย ชอบไปไถเงินมั่งตบหัวเล่นมั่งนะน้องก็ไม่ค่อยก็เห็นเป็นพี่ด้วยคงจะตัวใหญ่ด้วยมันก็ไม่ได้สู้อะไรหรอกแต่ว่าก็ นึกเจ็บใจเจ็บแค้นอยู่ วันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าจนทนไม่ได้ นะ ก็เลยพกมีดไป ว่าวันนี้ทำอีกมันจะโมโหสวนให้ นะก็ทำอีก นะ ในวันนี้มารังแกอีกมาไถเงินอีกมาตบหัวเล่นอีกนะก็เลยรุ่นน้อง เอามีดสวนชั่วเดียว เสร็จตาย เนี่ย ก็ต้องอยู่ร่วมกันก็ต้องอย่าไปรังแกอะไรกันมาก ก็สิ่งที่ตามไป หนึ่งก็เสียอนาคตนะเสียอนาคตตัวเองก็ทุกข์ใจญาติพี่น้องเราก็ต้องทุกข์ไปด้วยพ่อแม่เราก็ต้องทุกข์ไปด้วยโดนถูกกักขัง เข้าคุกนะ ทุกการกระทำของเราจะมีผลตามมานะไอน์สไตน์ก็บอกเลย action แล้วก็ reaction action คือการกระทำไปเนี่ยก็คือกรรมอ่ะ นะแต่แต่เราไปชกแรงมันก็เจ็บแรงนะแรงโต้ตอบกระทบมากับเราอะแรงเราไปชกผนังแรงแล้วก็เจ็บแรง ความรู้สึกเจ็บหรือแรงที่กระแทกย้อนกลับคืนมาคือ reaction ถ้าแปลเป็นภาษาพุทธก็คือวิบากหรือก็ผล นะงั้นเราทำอะไรไปเราต้องรับผิดชอบ งั้นทำทุกอย่างมันจะมีผลของการกระทำตามมาเป็นหลักของเหตุผลตามหลักเหตุปัจจัยนะ เรียกหลักอิทัปปัจจยตา เพราะงั้นทำดีมันก็จะมีผลดีต่อตัวเราทำชั่วก็จะมีผลต่อตัวเรา แล้วเราต้องตระหนักสังวรไว้ด้วยนะ เราทำไม่ดีกับสังคมสังคมก็ตำหนิประนามด่าว่า สังคมเดือดร้อนเขาก็ไม่ชอบ ทีนี้เราอาจจะมีอำนาจอยู่อาจจะมีอะไรอยู่เขาทำอะไรไม่ได้แต่เขาไม่ชอบเหมือนนักการเมือง องค์กินคอร์รัปชันน่ะ บางทีจะเล่นงานก็เล่นงานยาก แต่กฎแห่งกรรมมันก็ทำงานของมันไปแหละกฎหมายอาจจะเอาเรื่องเอาราวไม่ได้อยู่เขายังมีอำนาจคนอื่นอาจจะทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ นะ นั่นก็ต้องคำนึงให้ดีนะกรรมนี่เราทำแล้วก็เป็นของของตนนะเป็นสมบัติติดตามตัวนะ นักเรียนเชื่อเรื่องกรรมกันไหมเนี่ย เชื่อเรื่องบุญบาปไหม ใครใครไม่เชื่อมั่งยกมือขึ้นดิ มีไหม เรื่องกฎแห่งกรรมนะมีใครไม่เชื่อมั้ง อ่ะนักเรียนมีใครคนไหนเชื่อ เรื่องกฎแห่งกรรม ยกมือที่อยากรู้ เด็กรุ่นใหม่เนี่ย นะยกสูงสูงที่อยากรู้ เอาไม่ยกเหรอไม่มีเหรอ แสดงว่าไม่เชื่อกันเหรอ ฮะ เอาใครใครยังก้ำกึ่งไม่รู้จะเชื่อดีหรือเชื่อไม่ไม่เชื่อดียกมือขึ้นสิ เอา เป็นใบ้กันหมดแล้วเหรอ ฟังกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฟังอยู่นะ ขอความร่วมมือหน่อยอ่ะนักเรียนมีสามช้อยนะคนไหน ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เราทำอะไรแล้วต้องรับผิดชอบผลของการกระทำของตน นะ ใครไม่เชื่อยกมือขึ้นสิอยากรู้ ไม่มีนะโอ้สัมมาทิฏฐิกันหมดเลย <laughs> เอ๊ะ action แต่กับ reaction ไอน์สไตน์เขาไปล่วงหน้าแล้วแต่เขาพูดพูดพูดในเชิงวัตถุนิยมในเชิงวิทยาศาสตร์ที่มันประจักษ์ อันนี้เป็นเรื่องของจิตใจเมื่อกี้ถามว่าไม่เชื่อใช่ไหม ใครเชื่อ เรื่องกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเรามีกรรมเป็นของของตนเรามีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งมีกรรมเป็นที่อาศัยทำกรรมใดแล้วดีก็ตามชั่วก็ตามเราต้องรับผลของกรรมนั้นจะเร็วหรือช้า จะชาตินี้หรือชาติหน้าอ้าวใครเชื่อยกมือขึ้นสิยกสูงสูงเลย มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ต้องน่าอายเลย เอายกเลยยกเลย อ้าวไม่ยกนี่คือไม่เชื่อ โอ้น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงเชื่อมากกว่า รู้ไหมว่าคนที่ไม่เชื่อนี่มีแนวโน้มที่จะทำชั่วได้มากกว่า ขนาดเชื่อบางทีเรายังหักห้ามใจไม่ได้เลยนะ เรารู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วเนี่ยนะ มันแรงยั่วยุเยอะอะ แรงกระตุ้นเยอะอะนะรู้ว่าไปล่วงละเมิดเพศผัวเขาเมียเขาไม่ดีลูกเขาไม่ดีแต่ว่ามันหักห้ามใจไม่ได้อะ อดใจไม่ไหวอะมันกิเลสอะมันพาไปกามตัณหา ฮะอ่านั่นแหละนี่ขนาดเชื่อนะ กลัวนะกฎหมายมีนะก็ไม่ใช่ไม่กลัวนะแต่ก็หลบกฎหมายใช่ไหม อ่ากฎแห่งกรรมก็เหมือนกันไม่มีใครเห็น เอาแล้วถ้ามันจะมีก็ค่อย ค่อยไปรับข้างหน้าแต่เนื่องจากไม่เชื่อมันก็เลยไม่ไม่กลัว นะแต่ถ้าเชื่อ บางทีมันยังไม่มันยังทำอ่ะเพราะอดใจไม่ได้อย่างที่ว่าเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เชื่อมีแนวโน้มจะทำบาปชั่วเยอะเพราะทำแล้วไม่ต้องรับผลอะไรนี่ใช่ไหมทำแล้วเอาตัวรอดชาตินี้ได้ตายแล้วก็จบก็ทุกอย่างก็หมดกันไป นะมันไม่หมดแค่นี้นี่เรื่องของพลังงานเนี่ยนะมันยังไม่จบสิ้นเพียงแค่นี้ นะ เอาแล้วใครที่ยังก้ำกึ่งบ้างไหมเมื่อกี้ยังไม่ได้ถามอันนี้เรายกมือที่ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง มีไหม คือยังยังไม่กล้ายังไม่ตกลงใจ นะ ไม่ค่อยร่วมมือกันเลยยกบางคนก็ไม่ยกมือหลายคน ถ้าเรา เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมจะทำให้เราสังวรสำรวมระวังนี่ในอินทรีย์สังวรเนี่ยปรัชญาของวิทยาลัยเนี่ย อินทรีย์สังวร คือสำรวมในกายวาจาใจเนี่ยคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเพราะเราทำชั่วไปแม้ไม่มีคนรู้เราคิดในใจคิดชั่วร้ายคิดอะไรนะมันก็เกิดผลอันใหญ่แล้วอย่างน้อยก็ทำให้เราเป็นคนใจสกปรกใจตกต่ำบางทีคิดแล้วก็ทุกข์ร้อนในใจข้างแค้นในใจนะ แต่ถึงขั้นออกไปทางปากทางวาจาคนอื่นก็เห็นนะ งั้นเราต้องมีอินทรีย์สังวรถ้าเราเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเราก็ต้องพยายามไม่ทำชั่วละชั่วทำดีนี่ในวันมาฆะเพิ่งผ่านไปเนี่ย วันมาฆบูชาเนี่ยใช่ไหมวันวาเลนไทน์ก็เหมือนกันความหมายของวาเลนไทน์คือรักคนอื่นก็คือไม่ไปทำร้ายคนอื่นไงไม่ไปทำชั่วต่อผู้อื่นนะเราก็ทำดีต่อผู้อื่นนะแล้วคนรักกันเขาก็ไม่ทำชั่วต่อกันเขาก็จะทำดีต่อกันในความหมายของวาเลนไทน์ แล้วถ้าเราไม่เชื่อ เราก็ใช้ชีวิตแบบ เพราะว่ามันจะมันจะคู่กันนะเรื่องกฎแห่งกรรมกับเรื่องชาตินี้ชาติหน้ามันจะคู่กันนะถ้ามันไม่มีชาตินี้ชาติหน้าเนี่ยนะไอ้ตรงนี้ไม่ต้องยังไม่ต้องเชื่อก็ได้ ให้ฟังไว้ นะ ว่าเราจะปฏิเสธเราก็ไม่รู้มันมีอาจจะมีก็ได้ นะ แต่ถ้าเราเชื่อมันมีข้อเสียมันไม่มีนะ ถ้าเราไม่เชื่อนี่นะจะมีข้อเสียเพราะเราไม่เชื่อเรื่องชาตินี้ชาติหน้ามันจะพ่วงกับเรื่องกฎแห่งกรรมเพราะเราเห็นคนจำนวนมากทำชั่วมันยังไม่เห็นโทษกฎหมายก็เล่นงานไม่ได้เดี๋ยวมาตายไปแล้วก็จบแล้ว เราไม่เห็นความทุกข์ข้างนอกที่แสดงออกมานี่หรือผลที่เขาควรได้เนี่ย ไม่สมกับการกระทำของเขาเนี่ยการทำชั่วหรือทำดีของเขาบางทีคนดีก็โดนกลั่นแกล้งแย่เลยไม่เห็นทำดีไม่เห็นมีอะไรเลย ทำดีได้ทำชั่วได้ดีมีถมไป ทำดีไปแล้ว กลับทุกข์ยากลำบากก็มีใช่ไหม นี่ถ้าสมมติว่าไม่มีเรื่องชาตินี้ชาติหน้าการรับผลดีผลชั่วที่เขาทำก็ไม่สมบูรณ์ไม่ perfect กฎแห่งกรรมก็ไม่สมบูรณ์ไม่ยุติธรรมโลกนี้ช่างไม่ยุติธรรมเลยบ้านเมืองมันไม่ค่อยยุติธรรมอยู่แล้วกฎหมายต่อให้มีการบังคับใช้กฎหมายก็มีการโกงกินคอร์รัปชันมีการฉ้อฉลอยุติธรรมอยู่แล้วกฎแห่งกรรมไม่ยุติธรรมอีกโอ้ นะนี่เชื่อแล้วทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปเอาแน่ทีนี้คนมันมีพื้นฐานความเห็นแก่ตัวอยู่แล้วมีสัญชาตญาณดิบอยู่แล้ว เห็นใครสวย สิ่งแวดล้อมไม่มีใครเห็นก็คุกคามทางเพศเลยใช่ไหม เห็นสมบัติใครทิ้งไว้มือถือดีๆราคาแพงๆเงินทองเห็นไหมไม่มีใครเห็น ไม่กลัวกฎแห่งกรรมอยู่แล้วนี่เพราะไม่เชื่ออยู่แล้วนี่ ไม่มีหลักฐานพยานก็แก้กล้าโกงกินคอร์รัปชันกล้าหยิบลักขโมย นะ เนี่ยมันจะมีพื้นฐานเรื่องของทิฏฐิอยู่นะทิฏฐิความเชื่อเนี่ยเขาเรียก มิจฉาทิฏฐิอยู่เขาเลยกล้าทำชั่วถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิเป็นพื้นฐานนะเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมชาตินี้ชาติหน้าเราตายไปแล้วเราทำอะไรว่าเราต้องรับผล ชาตินี้ก็รับผลไปเท่าที่เห็นเลยกรรมตามไม่ทันก็ต้องไปรับชาติหน้าอีก นะ ถ้าเรามีความเชื่อเหล่านี้เป็นพื้นฐาน เราจะมีอินทรีย์สังวรคือความสำรวมระวัง นะไม่ทำอะไรแบบเห็นแก่ตัว คือมันมีตัวนี้บังคับอยู่คนเรามันพื้นฐานมันมีความรู้สึกเห็นแก่ตัวอยู่แล้วนะ มันมันต้องการความสุขสบาย หรือผลประโยชน์ตัวเองโดยที่ไม่ได้คิดไปถึงเรื่องผู้อื่นหรอกถ้าเรามีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรืออะไรเนี่ยนะนะเราก็ไม่อยากจะไป ทำตามสัญชาตญาณมากนะก็พยายามฝืนหรืออะไรอยู่ก็ดูแลรู้จักกฎเกณฑ์ของสังคมรู้จักกฎกฎหมายแล้วมันยังขั้นสุดท้ายก็ยังมีเรื่องของกฎแห่งกรรมอีก นะถ้าเราหลุดไปจากสองกฎเนี่ย นะ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้จะเป็นตัวทำให้เขาสำรวมระวังมีสติคอยควบคุมกายวาจาใจอยู่ นะไม่ให้ไปเบียดเบียนเขาไม่ให้ไปทำร้ายเขาไม่ให้ไปทำร้ายสังคมไม่ให้ทำอีลุ่ยสุยแฉก ไม่ผิดศีลห้าเพราะศีลห้าเนี่ยเป็นต้นเหตุของการทำร้ายตัวเองแล้วไปทำร้ายสังคมคนรอบข้างด้วย นะโลกมันวุ่นวายก็เพราะคนมันไม่มีศีลเนี่ยใช่ไหม ส่วนหนึ่งเพราะว่าไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม แต่ขนาดเชื่อแล้วนะเรายังอดใจไม่ได้หลายๆอย่างนะ นั่นก็ ไม่เป็นไรเชื่อไม่เชื่อมันบังคับไม่ได้ แต่ถึงไม่เชื่อ เราก็ไม่ควรจะไปเบียดเบียนผู้อื่นเห็นแก่ตัวไปจนออกอาการที่ไป ทำร้ายทำลายสังคม งั้นถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะไม่มีอินทรีย์สังวรคอยดูแลจิตใจตัวเองนะไม่ศึกษาใจตัวเองนะอำนาจไอ้โลภโกรธหลงเนี่ยมันจะพาเราไปเบียดเบียนผู้อื่นทำลายผู้อื่นผิดศีลธรรม ก็คือขาดความรัก คนที่ไปเบียดเบียนผู้อื่นได้ไปรังแกผู้อื่นได้ไปผิดศีลธรรมก็คือคนที่ขาดความรัก เพราะเราทำกับคนที่ไม่รัก คนรักรักจริงๆเราไม่ทำหรอกถ้ารักบริสุทธิ์นะแต่รักไม่บริสุทธิ์มีผลประโยชน์มีเรื่องการผสมผสานพอไม่ได้ดังใจเราเราก็โมโหถึงขั้นฆ่ากันทะเลาะกันนะงั้นก็หลวงพ่ออยากจะพูดว่าคนเราทำอะไรมันต้องรับผิดชอบผลการกระทำของเราเองผลการกระทำนี้ มันมีจริงถึงเราไม่เชื่อมันก็เป็นจริงความจริงมันเป็นยังไงมันไม่ได้ขึ้นกับความเชื่อของเรา นะ เราไม่เชื่อถ้ามันมีจริงมันก็มีจริงถ้ามันให้ผลมันก็ให้ผลจริง ความทุกข์ร้อนเป็นเรื่องของจริงเหมือนเรื่องความทุกข์เนี่ยทุกข์กายทุกข์ใจเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเรื่องความพลัดพรากจากของรักของชอบใจการประสบสิ่งที่ไม่รักไม่ชอบใจเนี่ย สิ่งเหล่านี้มีจริงไหมในโลกเราไม่เชื่อ แต่มันก็เป็นจริงมันไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อของเรา ดังนั้นเวลามันมีประสบมาเราก็ทุกข์เราไม่เชื่อเรื่องทุกข์เรื่องสุขถึงเวลามันก็ต้องทุกข์ต้องสุขกฎแห่งกรรมก็เหมือนกันนะ เวลาเราใช้ชีวิตไปในโลกวันนี้เราอาจจะยังลังเลสงสัยจริงไม่จริงก็สังเกตดู สังเกตชีวิตเราดูชีวิตคนรอบข้างดูสังคมสิ่งแวดล้อมดู มันจะทำให้เราเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมากขึ้นว่าสิ่งเหล่านี้มันควรจะไปทางจริงหรือไม่จริง นะ ตอนนี้มันมีเรื่องดังอยู่เรื่องหนึ่งใช่ไหมเรื่องแตงโมใช่ไหมฆาตกรรมแตงโมเนี่ยฆาตกรรมอำพรางเนี่ย กฎหมายอาจจะยังเล่นงานเขาไม่ได้เพราะมีอำนาจมีอิทธิพล ช่อฉนขบวนการยุติธรรมได้ นะ แต่กฎแห่งกรรมมันต้องเล่นงานแน่ไม่ช้าก็เร็ว ให้โอวาทแค่นี้ก็พอนะคราวนี้นะเอานั่งสมาธิ นั่งตัวตรงดำรงสติมั่น หายใจเข้าก็รู้ตัวหายใจออกก็รู้ตัวนะ